ประชาสัมพันธ์มาพบปะกับคุณครู สัก ไม่เกินน่าจะไม่เกินสิบหกปีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีคุณสมบัติก็คือบุคลากรทางศึกษาและก็ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น สองพันห้าร้อยนี้เท่านั้นใช้เวลาแค่หกเดือนเพราะฉะนั้นจึงประชาสัมพันธ์ให้ ให้ทุกท่านได้ทราบถ้าท่านอยากรู้ไปก็มีข้อมูลแล้วก็
ขอ แนะนำตัวก่อนนะครับผมนพรัตน์เพชรล้วน นะครับ เป็นกรรมการ เป็นกรรมการสมาคมนะครับฌาปนกิจ สงเคราะห์สมาชิกออมทรัพย์คนสุรินทร์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้การสงเคราะห์ นะให้การสงเคราะห์แก่ ทายาทนะ ผู้ เสียชีวิต
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กิจกรรมการอบรมนะคะอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะโดยได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรที่มาจากสำนักพิมพ์พวนะคะ
รู้ไปด้วยนะครับเรื่องของเป็นวิทยากรการอบรมการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะของผู้บริหารตามวิทยาฐานะตามเกณฑ์กอ พี เอ นะครับวิทยากรการอบรมหลักสูตรฐานสมรรถนะใน ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำผลงานทางวิชาการเพื่อขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญนะครับ
กล้องไหมแล้ว ต้องมาเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่เนื่องจากว่า เอาเอาสองคนก็พอสองในสามก็พอแล้ว นะแต่แรกๆน่ะตกแค่หนึ่งคนก็คือตกหมดเลย อันนี้คือเสี่ยงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์เน้นย้ำนะว่าทำไมมันตกอันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าครูส่วนใหญ่เขียนแผนไม่เป็นเลยไม่ถึงห้าสิบนาที ดูคลิปไม่ถึงหกสิบ ไม่จำเป็นหรอกท่าน ทนดูสิบนาทีไหวก็ถือว่าผ่านแล้วนะ ถ้าถ้าสิบนาทีเนี่ยอาจารย์ก็ทนดูได้ถือว่าผ่านแล้วถือว่าคนนั้นเนี่ยพอสุภาพแต่ทำไมถึงตกเพราะว่า เราบอกว่าถ้าครูธรรมดาเนี่ย ก็เพียงแค่บอกเล่า นะเรามองอย่างนั้นถ้าครูที่ดีก็อธิบายเห็นไหม ชอบอธิบายเด็กอยู่แล้วจริงๆผิดเลย นะบางคนเล่นโทรศัพท์ บางบางคนบางคนไม่จดเพราะว่ากล้องมันไปเห็นไงแล้วคือบางทีมันต้องสะดุ้งมันต้องเสียงสองบ้างแต่ไม่ใช่ตะโกนนะ เห็นไหมเป็นยังไงบ้างลูกอ่ะกิจกรรมลูกมันต้องมีเสียงแบบนี้ ครูประวัติศาสตร์เนี่ยท่านเห็นไหมคิดเลขมารอเลยท่าน ไม่ต้องห่วง เครื่องคิดเลขมาคูณให้ทันทีเลยเพราะอะไรเพราะกินอีกตั้งยี่สิบกว่าปี แต่งานปานกลางเนี่ยปาตกทันทีเลย แต่ถ้าห้าสิบแปดงานปานกลาง ท่านต้องเข้าใจสิว่า เเกินคศสามประมาณเจ็ดพันนะ เอาเจ็ดคนละเอียดมาก หาเรื่องคนจะละเอียด แต่ถ้าเป็นงานวิชาการจะไม่ค่อยละเอียดเพราะมีลูกน้องทำให้เยอะ เวลาอาจารย์หาอะไรก็เหมือนกันท่านก็จะตายหลักสูตรมันละเอียดมาก มันดูทุกบรรทัดแต่เวลาไปตรวจร่วมกับผู้บริหาร พูดแป๊บเดียวได้คะแนนมาแล้วนะท่านนี่ก็เอ๊ะแต่ผู้บริหารก็จะบอกว่า อ่ะดู concept พอ โดยเฉพาะเอกก็ได้ให้หมดเลยเต็มคะแนนเพราะเรามีตัวชี้วัดรออยู่ข้างหน้าท่านไม่ต้องห่วง ตัวที่สอง เห็นไหม ได้พูดไหมงานชิ้นนี้ได้พูดไหมมันได้พูดมันเขียนมันเขียนอยู่มันเป็นระบบอะไรเป็นระบบ มันใช้เครื่องมือไหมเออ ใบงานที่ทำเนี่ย ใช้เครื่องมือไหมท่าน ใช้อยู่ค่ะ ดินสอกับปากกาเนี่ยครับเป็นเครื่องมือในการเรียนข้อละห้าคะแนนห้าห้ายี่สิบห้าห้าสิบคะแนนอุ้ย อีกสิบห้าคะแนนก็ได้คศสองแล้ว เอาให้เต็มเลยนะสองด้านนี้ไม่หักเลยให้เต็มเลยมาดูด้านนี้ ตระกูลคิดไม่ได้สักข้อถ้าทำใบงานเพราะมันไม่ได้คิด มันเขียนตามท่านสั่ง ท่านเชื่อไหม หนีไม่พ้นใบงานร้อยคนมีใบงาน ไม่เคยมีคนอื่นทำแบบแนวมีแต่ใบงานมีแต่แบบฝึกหัด จริงๆนะถ้าท่านคิดว่ามันเสียในคาบจึงเอามาส่ง แล้วทำไมท่านดูซิใบงานมันยืดหยุ่นอะไร มันคิดสร้างสรรค์หรือมันตอบตามเรา แล้วมันคิดสืบเสาะหาความหมายอะไรมันคิดเชิงมันไม่ได้คิดหายหมดเลยยี่สิบห้าคะแนน ถ้านั่งทำเฉยๆมาส่งไม่ใช่กระบวนการ ได้สังคมอยู่มันเอามาแลกกัน มันได้เคลื่อนไหวไหมเคลื่อนไหวอยู่ค่ะอาจารย์มันเอามือเคลื่อนไหวเวลาเขียนนั่นนะคะพอมันก็สั้นไปสั้นมาอยู่นี่แหละค่ะ กรรมการคงไม่ตีแบบนั้นศูนย์ ศูนย์นี่ไม่ใช่อารมณ์นะหมายความว่าคะแนน นะเดี๋ยวเข้าใจว่าก็ใส่อารมณ์ในการบรรยายโอเค เห็นไหม ปัญหาซับซ้อนไหมมันไม่ซับซ้อนเลยทำตาม ท่านดูสิท่านจะเหลือไหม ขนาดให้เต็มสองด้านนั้นแล้วนะ เห็นไหมอย่าส่งใบงานเขาให้ส่งสามอย่างส่งมาให้ครบสามอย่างเถอะขอร้อง ส่งคลิปวิดีโองานเด็กมาสิบนาที ส่งรูปถ่ายสิบรูปส่ง พี ดี เอฟ สิบแผ่น สามอย่างนี้ส่งให้ครบทุกรูปต้องเขียนใต้รูปเสมอมีสิบรูปสิบคำบรรยายไม่ใช่มีบรรยายข้างบนนักเรียนทำงานเป็นกลุ่มการเรียน จี พี เอส เพราะวิจารณ์งานนักเรียนช่วยกันแก้ปัญหา เห็นไหม นักเรียนคิดยืดหยุ่นนักเรียนระดมพลังสมองคิดขั้นสูงอธิบายให้ครบ เห็นไหม อาจารย์คะแล้ว แล้วงานที่ทำเนี่ยงานอย่างไร ช่วงบ่าย เรากระเป๋าอยู่นักเรียนกระเป๋ามีกี่ประเภทกระเป๋ามีอันสายหูอะไรก็ว่าไปทำแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดกระเป๋าอะไรไม่ต้องมาส่งมันงานต่ำคาบหน้ากูจะพาทำกระเป๋าคาบไม่ใช่ชาตินะเป็นคาบหน้า คาบหน้าให้เรามาทำกระเป๋า แต่เราอัดคลิปจบ เพียงแค่ไม่ได้ทำแต่เรื่องมันต่อเนื่องเป็นทางซีรีส์ งานอย่ามาเล่นแบบฝึกบางท่านถามว่าอาจารย์คะถ้าไม่ใช่ใบงานเนี่ย ก็เป็นแบบฝึกได้ไหมอันเดียวกันอาจารย์ไม่ได้หมายความว่า ไม่เปลี่ยนชื่อนะไม่ได้หมายว่าอย่างนั้นมันเป็นงานด้อยไม่ได้พูดเรื่องชื่อแบบฝึกใบงานอย่าทำให้ทำโครงงานดูนะถ้าเป็นอาจารย์นะโครงงานเพราะมันมีกลุ่ม โรงเรียนเล็กๆเขาไม่มีกลุ่มนักเรียนแบ่งกลุ่มสามคนแบ่งยังไง ครูค่ะหนูอยู่กลุ่มไหนคะหนูก็เป็นคนเดียว แต่พวกเราแบ่งได้ เราสอนก็ได้เอามาส่งโอเคไหม เพราะฉะนั้น อาจารย์จะสอนเรื่องวัฒนธรรมพื้นบ้านเป็นยังไงมีสี่ภาคมีอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เรานะ เราก็สอนเด็กไปให้เด็กกิจกรรมไปเด็กก็ active ไปก็ไม่ได้ว่ากันแหละสอนเรื่องอาหารวัฒนธรรมประเพณีอยู่นะสอนเรื่องนี้แต่ยังไม่ได้ทำโครงงาน พอใกล้จะจบ อ่ะฉะนั้นเมื่อสอนแล้วโครงงานครูก็สอนวิธีการทำโครงงานมาแล้วใช่ไหมทวนนิดหนึ่งว่าเราสอนวิธีทำโครงงานมาแล้วครูจะให้มอบหมายพวกเธอได้ทำโครงงานเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมสี่ประเด็นนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยว่ากันเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ อันนี้คือคลิปสอน โครงงานเรื่อง วิธีดำเนินการทำอย่างไรใครเป็นคนทำผลสรุปยังไงเป็นกระดาษแผ่นเดียว แล้วอาจารย์ก็จะ ไปเอารายงานที่มันเล่มหนาๆนะ มาเย็บไว้ด้วยกันทำให้เห็นว่ามีข้อมูลอยู่ตรงนั้นเฉยๆสอนนะเวลาสอนเรานั่งอยู่ถ้าท่านมาให้ตะโกนสอน อ๋อพร้อมแล้วเนาะ active หรือยังนะตอนนี้นะพูดอย่างนี้ต่อไปก็เบาเสียงลงนั่งพักผ่อน ไปวันๆให้มันเสร็จเพราะเขาชอบแบบนั้นอยู่แล้วไงเออเห็นไหม นะมีโครงงานเลยอาจารย์ก็จะเอาผ้าอย่างนี้อาจารย์ก็จะ background เออแบบนี้แหละทำเป็น background อะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็จะเอา เรามีไหมอะไรนะมีกระด้งกระจรอ่ะมีกองเฟียงกองฟางอาจารย์ก็จะทำเป็น background ไว้ มันต้องจัดฉากนิดนึงวัฒนธรรมอีสานเรามีเอาผ้าขาวม้ามาติดโครงงานโครงงานอาจารย์จะทำเป็นขาตั้ง อย่ามากอขอกองอว่าบางคนไม่เก่งเพราะว่าข้อใดเป็นกระเป๋าที่ดี มันก็กาข้อกอเพราะข้อกอน่าจะถูกแต่มันไม่ทำกระเป๋าทำกระเป๋าเล็กมากเลย เราไม่ต้องการกอขอคองอนะท่านจำไว้เลยนะยุคนี้ยกเลิกได้ยกเลิกเลยให้เหลือเฉพาะกลางภาคกับปลายภาคมันจึงติดศูนย์ติดรอกันละเนระนาดไงทุกแล้ว ห้างานนี้สามงานเป็นงานกลุ่ม หนึ่งงานเป็นงานคู่หนึ่งงานเป็นงานเดียวเขาจะไม่ติดศูนย์ติดรอเลยเพราะงานกลุ่มแค่มันไปซื้ออเมซอนก็ให้มัน มันให้กำลังใจก็ให้มันเท่ากับเพื่อน มันเหลือเฉพาะงานเดียวมันจึงคะแนนน้อยกว่าเพื่อนเพื่อนจะตัดเกรดจากสี่เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งจุดห้า มันไม่มีรอมีศูนย์มีรอคือการไม่เอาใจใส่ผู้เรียนมีศูนย์คือประเมินไม่หลากหลาย
พอให้แล้วเราให้ความรู้ ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นจะเป็นกระบวนการกลุ่มที่เด็กลงมือทำงาน ดังนั้นคลิปนี้หนูควรจะ
ได้ได้
ลบทิ้งหรือว่า
ทำใหม่เลย แค่ ทบทวนความรู้เดิมเสริมความรู้ใหม่จบแล้วนักเรียนเป็นยังไงบ้างนี่เราถามนะเป็นยังไงบ้างในคาบที่แล้วคำนามมีกี่ประเภทนะนี่คือเชื่อมโยงความรู้เดิมเข้าความรู้ใหม่แล้วสอนไปเลยทีเดียว เห็นไหม โอเคนะ มีอีกไหม คือว่าการถามแบบนี้สูงไหมคิดดูสิยังไม่รวมขั้นที่ขึ้นยังไม่รวมเปอร์เซ็นต์ที่สูงอีกนะ ยังไม่รวมคิดมาตอนบำนาญอีกนะก้าวกระโดดอ่ะ นี่ไง นะตั้งหลักไปนิดเดียวไม่เสียเวลามากเลยท่าน นะเห็นมันครบซะ
เรียนคุณครูทุกท่านว่าอยากให้นำสิ่งที่เราอบรมในวันนี้ไปใช้จริง ถ้าไปใช้จริงสิ่งที่จะเกิดก็คือจะลงอยู่ที่ตัวผู้เรียน ผลพลอยได้ก็คือเราได้วิทยาฐานะที่สูงขึ้น
เธอไปสอนเด็กไม่ได้เธอเป็นผู้บริหาร งานชิ้นนั้นเป็นงานเด็กเป็นหน้าที่ครูเขา งานของเธอต้องคิดหนึ่งผลลัพธ์เนี่ยต้องดูดิว่าจะถ่ายอะไรที่โรงเรียนจะเรียกอะไรเศรษฐกิจพอเพียง ครูก็ต้องมีแผนพอเพียงใช่ไหมต้องมาดูครูด้วยนะ เด็กเขาก็ต้องได้เรียนเกี่ยวกับพอเพียงเพราะสถานศึกษามีแปลงผักพอเพียงมันต้องเป็นสามอย่างนี้ต้องมีครูมีโรงเรียนได้มีเด็กได้สามอย่างจึงเป็นหน้าที่ของผู้บริหาร